ระหว่างรอสีเซ็ตตัวนะครับ มาถ่ายให้ดู คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะครับ ทางร้านจะมีทั้งดำด้านและดำเงา อันนี้ลูกค้าเพิ่มออปชั่นเป็นพ่นซุ้มล้อด้วยนะครับ จริงๆเราไม่พ่นซุ้มล้อมันก็กันสนิมได้ 100% อยู่แล้วนะครับ แต่การเพิ่มซุ้มล้อมันจะทำให้รถดูสวยดูเข้มขึ้นดูสะอาดตา ถ้ารถลูกค้าใหม่มากๆ แบบปั๊มยังใหม่เราก็จะห่อให้นะครับ จะไม่พ่นทับ แต่ถ้าเก่ามากเราก็จะพ่นทับให้ ได้ทั้งป้องกันสนิมได้ทั้งความสวยงาม รถเก๋งเริ่มต้นที่ 1,800 นะครับ กระบะเริ่มต้นที่ 2,200 ส่วนลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้ครับ อันนี้สียังไม่เซ็ตตัวดีนะครับ มันดูไม่เท่ากัน